สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็ พ้อกันเช้านี่เนาะครับเนาะสิตำบักหุ่งกินกับอัน นี่ล่ะกินกับนึ่งเห็ดมีลูกชิ้นนำเด้เนี่ย นึ่งเห็ดมีลูกชิ้นนี่ครับเห็ดนี่ มีนึ่งเห็ดมีปลาทูนี่ล่ะ มื้อนี้ก็มาอยู่อำนาจเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิตำบักหุ่งนี่ล่ะกิน เทื่อเดียวนี่ล่ะนี่บักหุ่งก็ตำเป็นอยู่เด้อ นี่นี่บักหุ่ง จักแซ่บบ่แซ่บกินโลดล่ะมาเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อมื้อนี้ นี่มาเล่นบ้านอยู่อำนาจเนาะครับนี่ อันนี้บ้านอำนาจอยู่สิบสองห้องเนาะครับเนาะไผอยากมาอยู่ก็มาอยู่เด้อ บ่เอาแพงดอกเอาค่าน้ำค่าไฟนี่ล่ะมาอยู่นำกันเด้อนี่ เมื่อยๆก็มานอนเล่นอยู่จักสังสามมื้อซะก่อนจั่งสิเมือ อยู่ผู้เดียวกินพาข้าวโทนมามากินข้าวเช้านำกันครับมื้อนี้ ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มาเบิ่ง ให้กำลัง